ชื่อของฉันคือเอมิลี่ และฉันอายุ ยี่สิบเก้า ปี ฉันทำงานเป็นครูในเมืองเล็กๆทุกวัน ฉันตื่นเช้าเตรียมบทเรียนและไปโรงเรียน ฉันสอนเด็กเล็กๆ ฉันรักงานนี้เพราะเด็กๆ ทำให้ฉันมีความสุข ฉันอาศัยอยู่คนเดียว ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ใกล้โรงเรียน ครอบครัวของฉันอาศัยอยู่ในเมืองอื่น ฉันไม่ค่อยได้เจอพวกเขาแต่ฉันโทรหาพ่อแม่ ในวันหยุดสุดสัปดาห์ฉันชอบอ่านหนังสือ ดื่มกาแฟและไปเดินเล่นชีวิตของฉันเรียบง่าย เป็นเวลานานที่ฉันเป็นโสดฉันเคยมีแฟน มาบ้างแต่ไม่เคยสมหวังความรักไม่ใช่เรื่องง่าย ฉันอยากเจอคนที่ใจดีและซื่อสัตย์ แต่ฉันกลัวการถูกทำร้าย วันหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป เช้าวันนั้นฉันมาถึงโรงเรียนแต่เช้า เมื่อเดินเข้าไปในห้องพักครูฉันเห็นหน้าใหม่ ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ใกล้เครื่องชงกาแฟ เขาสูงผมสีเข้มและยิ้มให้ทุกคน นี่คือเดวิดเพื่อนร่วมงานของฉันลิซ่า กล่าว เขาเป็นครูคนใหม่ เดวิดหันมาหาฉันและยิ้ม สวัสดีผมเดวิดชื่อคุณคืออะไร ฉันเอมิลี่ ฉันตอบเขาดูเป็นมิตร รอยยิ้มของเขาอบอุ่น ฉันรู้สึกประหม่าเล็กน้อย แต่ก็ยิ้มตอบ ตั้งแต่วันนั้นเดวิดและฉันเจอกันทุกวัน ที่โรงเรียนเขาสนุกสนานฉลาดและใจดี เด็กๆชอบเขาและครูคนอื่นๆก็เช่นกัน ตอนพักกลางวันเดวิดมักนั่งข้างฉัน เราคุยกันเรื่องนักเรียนหนังสือที่ชอบ และงานอดิเรกฉันรู้ว่าเขารักดนตรีและศิลปะ เขาถามฉันเกี่ยวกับสถานที่โปรดในเมือง ฉันบอกเขาเกี่ยวกับร้านกาแฟเงียบๆที่ฉันชอบไปดื่มกาแฟ บ่ายวันหนึ่งหลังเลิกเรียนเดวิดเดินมาหาฉัน อยากไปดื่มกาแฟด้วยกันไหม เขาถาม ฉันประหลาดใจ ฉันเหรอฉันถาม เขายิ้ม ใช่คุณ ฉันรู้สึกเขินแต่ก็ดีใจ ตกลง ฉันตอบ เย็นวันนั้นเราเจอกันที่ร้านกาแฟเล็กๆใกล้โรงเรียน มันเป็นสถานที่เงียบสงบมีแสงไฟนวล และกลิ่นกาแฟหอมกรุ่นเราเลือกโต๊ะใกล้หน้าต่าง ข้างนอกฝนตกข้างในร้านอบอุ่น เดวิดยิ้ม ผมชอบที่นี่มันดีมาก ฉันพยักหน้า ใช่ฉันมาที่นี่บ่อย เราคุยกันเป็นชั่วโมงเขาเล่าเรื่องวัยเด็ก ครอบครัวและความฝันของเขา เขาบอกว่าสักวันผมอยากเปิดสตูดิโอศิลปะ ฉันเล่าให้เขาฟังถึงความรักในการสอน ฉันชอบเห็นเด็กๆเรียนรู้ ฉันบอก เดวิดฟังอย่างตั้งใจ ฉันรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับเขา หลังจากวันนั้นเราเริ่มใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น ที่โรงเรียนเราหัวเราะและคุยกันตอนพัก บางครั้งหลังเลิกงานเราไปเดินเล่นสั้นๆ เดวิดซื้อกาแฟให้ฉันในตอนเช้า และฉันซื้อคุกกี้จากร้านโปรดให้เขา วันเสาร์วันหนึ่งเขาชวนฉันไปพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์เหรอฉันถาม ใช่เขาตอบ มีนิทรรศการศิลปะใหม่ ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบฉันตอบตกลง วันรุ่งขึ้นเราเจอกันที่พิพิธภัณฑ์ เป็นวันที่แดดสว่างสดใส พิพิธภัณฑ์ มีภาพวาดสวยงาม และภาพถ่ายเก่าๆ เดวิดเดินข้างฉัน คุณชอบศิลปะไหม เขาถาม ใช่ฉันตอบ ศิลปะทำให้ฉันรู้สึกสงบ เดวิดยิ้ม ผมก็เหมือนกัน หลังจากพิพิธภัณฑ์เราไปสวนสาธารณะเล็กๆ แดดอุ่นและผู้คนเดินเล่นกันอย่างสนุกสนาน เรานั่งบนม้านั่ง และคุยกันฉันรู้สึกมีความสุข ฉันเริ่มคิดว่าบางทีเดวิดอาจจะชอบฉัน บางทีนี่อาจเป็นสิ่งที่พิเศษ แต่ไม่กี่วันต่อมาเกิดเรื่องขึ้น บ่ายวันหนึ่งเดวิดมาหาฉันที่ห้องเรียน หลังเลิกเรียนเอมิลี่คุยกันหน่อยได้ไหม เขาถาม ฉันพยักหน้า ได้สิ เขาดูจริงจัง รอยยิ้มของเขาหายไปฉันรู้สึกกังวล แล้วเขาก็พูดบางอย่างที่ทำให้ฉันช็อก เอมิลี่ผมต้องบอกอะไรบางอย่าง ผมมีแฟนแล้ว ฉันมองเขานิ่งอะไรนะ ชื่อเธอคือราเชล เราคบกันมาสี่ปีแล้ว หัวใจของฉันเหมือนหยุดเต้นฉันไม่รู้จะพูดอะไร คุณมีแฟนแล้วเหรอ ฉันถาม ใช่เขาตอบเบาๆ แต่ผมไม่มีความสุขกับเธอ ฉันสับสน แล้วทำไมคุณถึงใช้เวลากับฉัน เดวิดมองฉัน เพราะเมื่ออยู่กับคุณ ผมรู้สึกมีความสุข ผมรู้สึกเป็นอิสระ ฉันก็มองมือของตัวเองหัวใจรู้สึกหนักอึ้ง ฉันชอบเดวิด ฉันชอบเขามากแต่สิ่งนี้ไม่ถูกต้อง คืนนั้นฉันนอนไม่หลับคำถามเต็มหัวไปหมด ทำไมเดวิดไม่บอกฉันตั้งแต่แรก ถ้าเขาไม่มีความสุขกับราเชล ทำไมเขายังคบกับเธอ ฉันควรทำอย่างไร ฉันไม่อยากเป็นความลับ ฉันไม่อยากทำร้ายใคร วันรุ่งขึ้นที่โรงเรียนฉันไม่คุยกับเดวิด ฉันหลบหน้าเขาฉันต้องการเวลาคิด เย็นวันหนึ่งฉันไปซื้อผักที่ตลาด ขณะเดินผ่านร้านเล็กๆ ฉันได้ยินเสียงที่คุ้นเคย เป็นเดวิดฉันหันไปมองและเห็นเขา เขาอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งเธอสวย ผมยาวหยิกและแต่งตัวมีสไตล์ เธอดูมีความสุขเดวิด และเธอกำลังหัวเราะ พวกเขาดูสนิทกันมากหัวใจของฉันจมลง ฉันรู้สึกเศร้า และโกรธเขาบอกว่าเขาไม่มีความสุข แต่ตอนนี้เขาดูมีความสุข ฉันรีบออกจากตลาดคืนนั้นฉันนั่งบนเตียง และคิดถึงทุกอย่างฉันถามตัวเอง ฉันอยากเป็นตัวเลือกที่สองของใครบางคนหรือ คำตอบคือไม่ เช้าวันต่อมาฉันตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเข้มแข็ง ฉันรู้ว่าต้องทำอะไรฉันไม่สามารถคบกับคนที่ไม่ซื่อสัตย์ได้ฉันต้องเดินจากไป ที่โรงเรียนเดวิดมาหาฉันในห้องพักครู เอมิลี่ทำไมคุณหลบหน้าผมเขาถาม ฉันสูดหายใจลึก เดวิดฉันเห็นคุณที่ตลาด ฉันพูดเขาดูประหลาดใจ คุณเห็นเหรอ ใช่ฉันตอบคุณอยู่กับราเชล คุณหัวเราะคุณดูมีความสุข สีหน้าของเดวิดเปลี่ยนไป มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด เขาพูดราเชลกับผมคบกัน แต่ผมไม่รักเธอแล้ว ฉันส่ายหัว เดวิดถ้าคุณไม่รักเธอ คุณควรบอกเธอแต่ฉันไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ได้ ฉันไม่อยากเป็นความลับเขาดูเศร้า ผมไม่อยากเสียคุณเอมิลี่ หัวใจของฉันสลาย ฉันแคร์คุณเดวิด แต่ฉันทำแบบนี้ไม่ได้ ฉันเดินจากไปไม่กี่วันต่อมาฉันรู้สึกว่างเปล่า ฉันคิดถึงเดวิดแต่ฉันรู้ว่าฉันตัดสินใจถูก ฉันพยายามโฟกัสที่นักเรียนพวกเขาทำให้ฉันยิ้มได้ ฉันใช้เวลากับลิซ่า เธออยู่เคียงข้างฉันเสมอ บ่ายวันหนึ่งหลังเลิกเรียนฉันตัดสินใจไปเดินเล่น ที่สวนสาธารณะแดดอุ่น และดอกไม้กำลังบาน ฉันนั่งบนม้านั่งและมองเด็กๆ เล่น แล้วฉันได้ยินเสียงที่คุ้นเคย เอมิลี่ ฉันหันไปมองเป็นอเล็ก อเล็กเป็นเพื่อนเก่าจากมหาวิทยาลัย ฉันไม่ได้เจอเขามาหลายปี อเล็ก ฉันพูดด้วยความประหลาดใจ เขายิ้ม ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอคุณคุณสบายดีไหม เรานั่งบนม้านั่งและคุยกัน เขาบอกว่าเขาเพิ่งย้ายกลับมาที่เมืองนี้ เพื่อทำงานเขาเป็นหมอแล้ว ผมทำงานที่โรงพยาบาลในเมือง เขาบอก ผมรักงานนี้แต่ยุ่งมาก เราหัวเราะเมื่อนึกถึงความทรงจำสมัยเรียน ทุกอย่างรู้สึกง่ายและสบายใจ หลังจากวันนั้นอเล็ก และฉันเริ่มเจอกันบ่อยขึ้น เราดื่มกาแฟเดินเล่นและคุยเรื่องชีวิต เมื่ออยู่กับอเล็กฉันรู้สึกสงบ ไม่สับสนหรือกังวลเขาซื่อสัตย์และใจดี บ่ายวันหนึ่งที่ร้านกาแฟอเล็กมองฉัน เอมิลี่ผมชอบใช้เวลากับคุณจริงๆ ฉันยิ้มฉันก็เหมือนกัน เขาสูดหายใจลึกอยากไปดินเนอร์ด้วยกัน สุดสัปดาห์นี้ไหม หัวใจของฉันอบอุ่น ฉันอยากไปฉันตอบ ในอีกไม่กี่เดือนต่อมาอเล็ก และฉันสนิทกันมากขึ้น เขาทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย และมีความสุข เย็นวันหนึ่งขณะเดินเล่นในสวนสาธารณะ เขาหยุดและมองฉัน เอมิลี่ผมมีอะไรสำคัญจะถาม เขาพูด ฉันรู้สึกประหม่าอะไรเหรอ เขาจับมือฉัน เราใช้เวลาด้วยกันมาหนึ่งปีแล้ว ผมจินตนาการชีวิตโดยไม่มีคุณไม่ได้ คุณจะแต่งงานกับผมไหม น้ำตาคลอในตาของฉันฉันนึกถึงความเจ็บปวดในอดีต แต่ฉันรู้ว่านี่มันต่างออกไปฉันยิ้ม ได้ฉันกระซิบ ได้ฉันจะแต่ง อเล็กสวมแหวนให้ฉันเราโอบกอดกัน ในวินาทีนั้นฉันรู้สึกถึงความสุขที่บริสุทธิ์ ครั้งหนึ่งฉันคิดว่าความรักเจ็บปวด ฉันคิดว่าฉันจะไม่มีวันเจอคนที่รักฉันจริงๆ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทุกอย่างมีเหตุผล อดีตสอนบทเรียนให้ฉันแต่ไม่ได้กำหนดตัวฉัน ฉันพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ กับคนที่ซื่อสัตย์ใจดีและจริงใจ ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องเซอร์ไพรส์ บางครั้งเราต้องเดินออกจากคนที่ไม่ใช่ เพื่อพบคนที่ใช่และครั้งนี้ฉันรู้ ว่าฉันเจอคนที่ใช่แล้ว ถ้าเรื่องราวนี้ทำให้หัวใจคุณซาบซึ้ง อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยอารมณ์และแรงบันดาลใจ จะตามมาอีกเร็วๆ นี้